เฮ้ย คนที่เป็นลูกพี่ใช่ไหม เป็นหัวหน้า มึงฟังกูไว้นะ ในองค์กรหนึ่งอะมันจะมีลูกน้องอยู่สามประเภท ประเภทที่หนึ่งประเภทเสือ ประเภทเสือนี่คือพวกฉลาด มึงสั่งงานปั๊บ มึงเขาจะทำให้มึงเลย มึงแค่มึงบอกว่ามึงต้องการอะไร เขาจะจัดให้มึงเรียบร้อย ประเภทที่สองคือประเภทควาย ประเภทควายนี่ใช้แรง ใช้แรง ถนัดใช้แรง ทำเองไม่ได้ คิดเองไม่เป็นต้องบอก มึงต้องจูงจมูกตลอด มึงต้องคอยป้อนหญ้า ประเภทที่สามคือประเภทหมา หมานี่คือมึงต้องเล่นกับมัน มันเล่นกับมึง มันชอบเลีย พวกนี้ให้ความบันเทิง ถ้าเรื่องทำงานหมาไม่แดก มึงเอางานของเสือของควายไปให้หมาทำ ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเวลามึงให้ความสำคัญนะ มึงอย่าให้ความสำคัญกับหมา มึงให้ความสำคัญกับควายกับเสือมันมั่ง หญ้าให้ควายมันกินบ้าง ผลงานน่ะ เศษเนื้อมึงแบ่งให้เสือมันมั่ง เข้าใจไหมไอ้ควาย